สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพามาชมนะครับ Mazda Familia นะครับนะหรือว่าเรียกว่า มาสด้าน้อยนะครับผมนะฮะภาษาชาวบ้านนะครับประมาณนี้นะฮะคันนี้จะเป็นตัวสุดท้ายสุดท้ายแล้วนะครับผมก็จะเป็นตัวหัวโหนกนะฮะจะเป็นแคปใหญ่นะครับคันนี้จดทะเบียนปีสองห้าสี่ศูนย์นะครับนะสองห้าสี่ศูนย์รถคันนี้เครื่องเกียร์ดีวิ่งทางไกลได้นะครับสภาพสีสันรถเดิมบางเคยเก็บสีแค่เพียง ฝากระโปรงเท่านั้นเองนอกนั้นยังเป็นสีเดิมโรงงานนะครับมาชมสภาพกันนี้ขายแบบนี้ให้ชุดแต่งแบบนี้ไปเลยนะครับสีสันนะครับยังเป็นสีเดิมโรงงาน นะฮะพวกแก้มยังเป็นสีเดิมโรงงานแต่อาจจะมีตำหนินิดๆหน่อยๆบ้างนะครับผมกันชนหน้ามีรอยตำหนิหน่อย ยางดีสีเส้นนะครับยางคันนี้ก็จะเป็นปีสองพันสิบเก้าปียี่สิบเอ็ดเป็นกุ๊ดเยียนะครับยางดีแก้มสวยล้อก็จะเป็นล้อกระทะแบบนี้นะฮะล้อเป็นกระทะอลูมิเนียมนะหนาๆนะครับนะฮะออฟเซ็ตสวยๆมีโป่งให้แล้วนะครับ สีประตูเดิมๆบางๆนะครับ บางๆสติกเกอร์ยังเป็นสติกเกอร์เดิมๆอยู่นะครับถ้าชอบแบบเดิมก็คันนี้ถ้าจะเอาไปทำสีใหม่ก็เอาไปทำเอานะครับแต่พื้นฐานรถได้สวยบางนะครับ ภายในก็จะเปลี่ยนเป็นแผงอลูมิเนียมให้ของอลูชีตนะครับงานอลูชีต นะฮะ พวงมาลัยเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมเบาะแถมให้ใหม่เลยนะฮะเบาะเดิมมันเป็น Recaro ตัวเก่านะครับผมไปใส่คันดำนะฮะก็เลยซื้อชุดนี้ให้ใหม่เลยนะทั้งคู่นะครับเป็นเบาะใหม่นะฮะ นะฮะนี่เบาะแคปก็ยังเดิมกว้างนะฮะพื้นที่จริงๆของ Mazda ตัวนี้ก็คือ อ่าคนนั่งข้างหลังได้ขับขี่สบายถ้าเป็น Mazda แคปเล็กอ่ะ นะฮะก่อนตัวนี้มันจะนั่งไม่ค่อยได้นะครับจะไว้แค่ใส่ของแต่อันนี้ก็คือถ้าเป็นเด็กอะนั่งได้ผู้ใหญ่อาจจะคับแคบหน่อยแต่ด้านบนอะสูงครับนะฮะสูงพื้นที่จากหัวอยู่ค่อนข้าง ยังเหลือๆนะฮะสามารถใช้งานได้อยู่นะครับผมนะสามารถที่จะนั่งได้อยู่สบายๆไม่อึดอัดเท่าไหร่นะครับนะฮะคันนี้ก็บอกเลยว่า ได้รถเดิมบางโรงงานนะครับฟังเสียงนะฮะ รถแทบไม่มีตำหนิเรื่องผุเลยสำหรับคันนี้นะครับผมนะฮะ อ่ะนะฮะเดี๋ยววนไปทางด้านท้ายอันนี้ก็จะเป็นของใหม่นะครับคอกใหม่ผมซื้อติดนะฮะแต่ติดมาแล้วเป็นเดือนสองเดือนแล้วนะครับนะฮะเพราะว่าตอนซื้อมาก็มันไม่มีเบาะนะฮะซื้อมามันมีเบาะแต่ผมเอาถอดไปใส่คันดำเลยรอเบาะนะฮะก็เลยตัดสินใจหาเบาะเดิมไม่ได้เลยใส่เป็น Recaro ให้นะครับก็นั่งสบายกว่าเดิมนะครับนั่งสบายกว่าเดิมแน่นอนนี่ก็เป็นของใหม่เช่นกันนะฮะเบิกใหม่ทั้งหมดนะครับอ่าสีสันเดิมๆบางๆนะครับเดิมๆบางๆฝาท้ายบางๆนะฮะ นี่ครับสติ๊กเกอร์ศูนย์ก็ยังอยู่นะครับผมนะฮะ ภายในไม่ผุนะครับยังเป็นสีเดิมโรงงานไม่ใช่การพ่นใหม่นะครับอ่าไม่ผุนะจะเป็นแค่แดงๆตามการใช้งานพื้นขูดผิววางของอะไรขูดขีดเท่านั้นเองนะครับ อ่าแห้งๆแบบนี้นะครับ นี่ครับบางๆบางมากนะครับผม นะยังเป็นสีเดิมโรงงานเช็ดทรงเชสซีเขาดีนะครับผมนะเช็ดทรงเชสซีดีมากนะฮะอาจจะไม่ได้ล้างเท่านั้นเองนะฮะเป็นเชสซีเดิมๆไม่ผุนะครับนะมาดูตัวจริงได้เลยนะครับนะมาดูตัวจริงได้เลยนะครับ อ่ะนี่ครับภายใน ฟิล์มติดให้ใหม่ทั้งคันนะครับสำหรับคันนี้นะฮะเป็นฟิล์มใหม่ทั้งคันเลยนะครับผมนะฮะ นี่ครับเบาะใหม่ฟิล์มใหม่นะฮะแอร์เย็นนะครับผมนะฮะเดิมๆบางๆนี่เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับคันนี้นะฮะมาดูนะครับ จดทะเบียนปีสองห้าสี่ศูนย์เครื่องยนต์หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้าซีซีนะครับ นะฮะ เจ้าของเดิมเป็นนาวาอากาศแล้วก็เปลี่ยนมือมามือที่สองนะฮะคันนี้ประมาณสองมือนะครับภาษีหกร้อยบาทเท่านั้นนี่นะฮะ หน้าสิบแปดนะครับ โอนกรรมสิทธิ์ทั่วไปนะครับผมนะฮะ นี่ฮะเดิมๆภาษีหกเก้านะครับผมนะตุลาหกเก้าเกือบเต็มปีนะครับภาษี เต็มนะฮะก็ซื้อไปไปโอนใช้ได้เลยด้านหน้ามีแค่กันชนกับตำหนิแก้มตรงนี้นะครับแต่เป็นสีเดิมนะครับนี่สีเดิมแต่พวกฝากระโปรงอ่ะจะมีเก็บทำสีมาแล้วแต่บางๆนะครับดูแล้วไม่หนา นะฮะเก็บสีบางๆอ่ะดูห้องเครื่องทีนี้นะครับเดี๋ยวผมพาทดสอบขับขี่ด้วยนะครับผมนะฮะ นี่ฮะฝากระโปรงเดิมโรงงานสติ๊กเกอร์อยู่ครบคานหน้าเดิมไม่มีแตะไม่มีชนนะครับผมนะฮะเครื่องยนต์เดิมๆแห้งๆนะฮะตัวนี้ไม่มี power นะครับเป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับก็ไม่ถือว่าหนักมากแต่ถ้าเอาเบาสำหรับรถเล็กนะครับผมแนะนำที่จะ ไปเปลี่ยนใส่เป็น power ไฟฟ้าเอาจะดีไม่โหลดเครื่องนะครับแบตเป็นแบตใหม่นะฮะนี่ผมเบิกใหม่ให้เป็นแบตใหม่เลยนะครับนะฮะซุ้มซอกภายในเดิมทั้งหมดมกอยู่ครบนะครับเดิมๆโอ้โทษทีนะฮะมันหมุน <laughs> นะฮะไม้จับกล้องโทรศัพท์มันหมุนนะครับผมนะฮะ นะฮะ นี่ฮะเดิมๆแบบเดิมๆนะฮะมาดูฝั่งนี้บ้างนะฮะ นี่ครับ นะฮะแอร์เย็นนะครับผมนะฮะคันนี้เปลี่ยนแบตให้ใหม่ฟังเสียงเครื่องยนต์นะฮะเดี๋ยวผมพาลองขับแล้วก็แจ้งราคานะฮะ เดี๋ยวพานี่นะฮะ อ่าอาจจะมีอาการสั่นนิดหน่อยนะครับผมนะฮะก็ไปไล่เพิ่มเติมนิดหน่อยนะฮะน่าจะเป็นเรื่องของการเดินเบาแค่นั้นแต่การวิ่งวิ่งดีมากคันนี้วิ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ได้นะครับนะฮะแต่มันจะสิ้นเปลืองน้ำมันถ้าจะเอาดีก็วิ่งอยู่ที่ เจ็ดสิบ แปดสิบ กำลังดีนะฮะนี่ครับเดิมๆเลขตัวถังชัดเจนไม่พ่นทับนะครับเครื่องยนต์ก็เดินประมาณนี้ก็ถือว่าเรียบเดินเรียบในเดินทางไกลได้เครื่องยนต์ไม่สั่นไม่กระพือนะครับก็ นะเป็นอาการที่พอรับได้นะฮะเครื่องยนต์เห็นไหมฮะ นี่ครับ ไม่ไอนะฮะเครื่องยนต์ดี หม้อน้ำอันนี้ผมวิ่งมาไกลอ่ะจะไม่ได้เปิดนะครับต้องกลัวอยู่เพราะว่าวิ่งมานี่ก็ สองสามกิโลวิ่งมาเป็นร้อยกว่านะฮะเมื่อกี้นะฮะเครื่องยนต์นะฮะวิ่งทางไกลได้แน่นอนรับประกันให้นะครับผมนะฮะ นะฮะแต่ความเร็วจะต้องเหมาะสำหรับรถรุ่นเล็กแบบนี้นะฮะตัวนี้เป็นตัวห้าเกียร์นะครับก็ใช้ความเร็วอยู่ที่ไม่เกิน เจ็ดสิบแปดสิบ ถ้าเดินทางไกลนะครับแต่ถ้าขี่แบบ อ่าไปใกล้ไปใกล้ๆนะฮะก็วิ่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ได้สบายนะครับนะแต่ว่าผมแนะนำที่จะใช้เครื่องยนต์เบนซินให้ทนนะฮะก็ เจ็ดสิบ แปดสิบ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจะดีที่สุดนะฮะส่วนคันนี้ราคานะครับเอาแบบราคาถูกๆไปเลยนะครับนะฮะพร้อมชุดแต่งแบบนี้แล้วรถเป็นสภาพที่ยังเป็นเดิมๆไม่ผุไม่ใช่รถปั้นนะครับไม่ใช่รถปั้นแบบผุๆพังๆแล้วปั้นให้สวยนะคันนี้ก็คือพื้นฐานเขาสวยอยู่แล้วอยู่ที่ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะค่าตัว เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะมารับเอง อ่านะฮะแล้วก็ของเล่นไปเปลี่ยนเองนะคะราคานี้ผมไม่เหลือจริงๆนะฮะถ้ากับซื้อมาแค่ผมมาเอาเบาะเฉยๆนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ นะสนใจก็มาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมนะฮะ นะฮะก็โทรเบอร์ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้านะครับศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้านะฮะ ไลน์ ดี ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่งนะฮะเห็นไหมฮะเป็นห้าเกียร์นะครับตัวนี้ได้ตัวห้าเกียร์แล้วนะครับผมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมพาทดสอบการขับขี่นะครับแอร์ใช้งานได้ดีปกตินะครับแอร์เย็นปกติเลยนะครับวิ่งทางไกลเคยขี่แล้วตั้งแต่ซื้อมานะครับขี่ไปเที่ยวอยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับก็ไปกลับได้สบายไม่มีปัญหาแล้วก็เคยไปที่หนองสองห้องนะครับผมนะฮะไปกับหนองสองห้องก็ร้อยกว่าโลแต่รถมันจะเป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับนะฮะถ้าถ้าหมุนสองมือก็พอได้หมุนมือเดียวอาจจะหนักหน่อยนะครับผมอ่าหมุนหมุนมือเดียวจะหนักหน่อยถ้าจะเอาขับสบายติด power ไฟฟ้านะฮะไม่โหลดเครื่องนะฮะจะดีกว่านะฮะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะราคานี้ต่อได้นิดหน่อยค่าน้ำมันนะครับผมนะฮะ ต่อเยอะขายไม่ได้จริงๆสำหรับคันนี้นะฮะ นะเพราะว่ามาก็ผมก็เปลี่ยนแบตใหม่ด้วยเพราะว่าตัวเองขี่ด้วยนะครับแบตใหม่ติดฟิล์มใหม่เปลี่ยนพวงมาลัยใหม่เปลี่ยนเบาะใหม่นะครับ ดูแลต่อภาษีแล้วก็ช่วงล่างนะฮะ นี่ฮะลองวิ่งดูนะฮะ นี่ก็ นี่เกียร์สี่นะครับสับลงมาเป็นเกียร์สี่นะครับผม อ่ะอาจจะไม่กดเยอะนะครับเพราะว่าด้านหน้าก็รถเยอะออกจากปั๊ม นะฮะ แต่รถวิ่งวิ่งดีนะครับอัตราเร่งดีเลยแต่ถ้าเราจะไปขี่เร็วขนาดนี้นะครับ มันจะสิ้นเปลืองน้ำมันมากอยู่พอสมควรนะครับนะฮะ อ่ะนี่ฮะเดี๋ยวผมพาทดสอบเดี๋ยวโล่งๆนิดนึงนะฮะพาดูความเร็วศูนย์ดีช่วงล่างดีนะฮะช่วงล่างคันนี้เขาทำมาทั้งหมดแล้วเจ้าของเดิมค่อนข้างเช็คมาดีแล้วนะครับผมนะฮะ ช่วงล่างไม่ต้องได้ไปทำนะฮะ นะช่วงล่างไม่ต้องทำเลย เอาไปก็ใช้ไปโอนใช้ได้เลยเปลี่ยนถ่ายของเหลวเอานะครับผมแค่นั้นนะครับ นี่ฮะรอเดี๋ยวผมยูเทิร์นลองพากดคันเร่งให้ดูนะครับนะ แถวนี้อาจจะไม่มีพื้นที่ลองเท่าไหร่รถเยอะนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวยูเทิร์นตรงนี้นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวยูเทิร์นนะครับผมนะฮะ โอเคนะฮะ อ่านิดนึงนะครับรอจังหวะนิดนึง เสียวตูดด้วยพื้นที่แถวนี้ยูเทิร์นยากหน่อยนะครับ แล้วก็หมุนพวงมาลัยมือเดียวด้วย อ่าวงเลี้ยวก็ตามรถเล็กนะครับไม่เยอะนี่กดเกียร์สองนะฮะ นี่กดเกียร์สามนะครับผมนะนี่ขึ้นเนินนะครับ เกียร์สี่นะครับผมนะฮะ นี่ที่เกียร์สี่นะฮะแล้วก็ข้อดีก็คือเขามีเกียร์ถึงห้าเกียร์นะครับ นี่ห้าเกียร์ห้านะครับผมนะฮะ ความเร็วถึงเต็นท์นะครับระยะทางประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรก็สบายสบายร้อยยี่สิบ ก็พอได้นะครับผมนี่ฮะ ประมาณนี้จริงๆมันร้อยสี่สิบก็ได้นะครับแต่ว่ารอบมันสูง เสี่ยงที่เครื่องจะมีปัญหาและพังนะครับผมนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าสนใจยังไงอยู่ที่ราคานะฮะคันนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเอาไปขับสบายๆแอร์เย็นๆฉ่ำๆแบบนี้นะครับผมนะเล่มเอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะถ้าจะเอานิ่งๆเดินเบานิ่มๆหน่อยนะครับก็ ซื้อคาบูใหม่สักลูกก็จบนะฮะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มจริงๆถามว่าขี่ได้ขี่ได้ครับอัตราเร่งรอบสูงวิ่งได้สบายนะครับอาจจะมีแค่รอบเดินเบาที่จะมีสวิงสั่นหน่อยเท่านั้นนะครับผมนะเพราะว่าคาบูมันค่อนข้างเก่าแล้วไม่งั้นก็ลองเปลี่ยนชุดซ่อมดูนะครับนะสนใจยังไงมาได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นห่างปตทอยู่ สองร้อยเมตรเท่านั้นเองนะฮะอยู่ฝั่งเยื้องๆกันนะครับนะฮะเดี๋ยวรอกับรถกลับไปที่เต็นท์นะครับผมนะฮะเมื่อกี้แซงรถบรรทุกมา <laughs> เข้าหน้าเต็นท์ไม่ได้ นะฮะ อยู่ที่ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทหารถน่ารักน่ารักไว้ขี่เที่ยวนะครับพาหมา ขี่เล่นตอนเย็นรับลมรับอากาศนะครับหรือว่า พาลูกหรือว่าค้าขายเดินทางข้ามจังหวัดก็พอได้นะครับผมนะฮะแต่ถ้าวิ่งทางไกลหกร้อยเจ็ดร้อยกิโลต่อวันเนี่ยไม่ไม่เหมาะนะครับเพราะรถประมาณเหมาะประมาณที่ขับข้ามจังหวัดหรือขับเที่ยวระยะใกล้ๆความเร็วไม่สูงมากไปเรื่อยๆนะครับรถประมาณนี้นะฮะแอร์เย็นนะครับแอร์ใช้งานได้ดีปกติไม่มีปัญหาในเรื่องระบบแอร์นะครับระบบแอร์ผมเปลี่ยนคอยล์ร้อนให้เรียบร้อยนะครับ นะแอร์เย็นปกติเลยนะครับผม นี่นะฮะ อัตราเร่งดีอยู่นะครับผมนะฮะฝากไว้ด้วยครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ